สวัสดีครับผมพบกับผมโปรตุเกสงานสวนครับมื้อนี้พามาเบิ่งข่อยตุนพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาขุดข่อยตุนพี่น้อง นี่ ข่อยมันพี่น้อง นี่ครับ ข่อยใหม่ๆพี่น้อง เดี๋ยวเราสิขุดเบิ่งว่าโตมันเป็นโตจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนี่ ข้างนี้คงจะเห็นโตมันเนี่ยพี่น้อง เบิ่งข่อยมันออกอ้นมาทางนี้พี่น้อง นี่ครับ ข่อยใหม่ๆพี่น้อง ฝนมันตกไหมพี่น้องนี่ อยู่ในป่าหญ้านี่พี่น้อง นี่ครับ ข่อยมันใหม่ๆพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขุดให้น้องพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิขุดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะโตตุนโต อัน อ้นโตนี่มันเป็นโตจั่งใดพี่น้อง ขุดเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผม เดี๋ยวสิขุดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันพี่น้อง ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าเปิดหนีไปใส่เด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง ขุดมามันจะเป็น หูแบบนี้พี่น้อง หูตุนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ขุดไปขุดไปอย่างงี้เป็นหู นี่ครับพี่น้อง หูดักลงไปปูนพี่น้อง นี่พี่น้อง ขุดแล้วมันก็หูมันก็ดิกดักไปทางพุ่นนะพี่น้องเนาะ ดักลงไปทางพุ่นปูนครับ เดี๋ยวว่าเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ทางนี้ก็ขุดลัดทางนี้พี่น้องลัดไปลัดมา ง่ายมาทางนี้ มาขุดมีอีกพี่น้องนี่ หูมัน <coughs> นี่พี่น้อง หูมัน ขุดไปขุดไปทางนี้พี่น้อง หูมันหลายพี่น้อง <coughs> มา ขุดตุน เป็นยังไงพี่น้องเนาะ อยู่ในป่ายูคาเนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสวนทางพุ่นก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้องพ่อโตแล้วพ่อโตแล้วพี่น้องพ่อโตแล้ว มันตุนที่มันหยังนี่พี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> มันตุนที่มันโตอย่างพี่น้อง มันคือเป็นหนามสักหลางสิพี่น้อง เห็นไหม แม่พี่น้อง อ๋อคือเป็นโตสิพี่น้อง หูตุนนี่นี่พี่น้อง โอ้มันคือเป็นโตสิเหรอ พี่น้อง ผมก็งงกันเลยเว้ย โตอย่างพี่น้องสังเกตสังเกต นั่นเบิ่งเอาเลยพี่น้อง ตุ่นให้หยังพี่น้อง โอ้ มันโตหยังพี่น้อง ขนสักลากพี่น้องเบิ่ง ขนสักลากพี่น้อง ผมว่ามันเหม็นๆ นี่พี่น้อง บ่แม่นตุ่นนี่พี่น้อง เหม็นอยู่ในฮูกันเด้ครับ นี่ครับพี่น้อง โตหยังพี่น้องป่ะ เบิ่งคักๆ ครับพี่น้อง ว่ามันเหม็นนะพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เฮ็ดใดสิเอามันออกมาได้ครับพี่น้อง โอ้ ผมก็เสียวเด้พี่น้อง ไม้ยิงๆๆ อยู่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวสิเอาออกมาได้พี่น้อง ค่อยแงะเอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย จับกล้องก็จับยากเลย เอ้ย มันเป็นโตจังใด มันเป็นเหม็นให้เป็นอิหยังพี่น้อง อยู่ในฮูกึกหนึ่งอยู่พี่น้อง โอ้ ตกโพงมันพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง หัวมันเด้นี่พี่น้อง นี่ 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 หัวนี่พี่น้อง เป็น เดี๋ยว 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 เบิ่งดีๆ ดู มันเป็นโตอีหยัง เป็นเหม็น ให้เป็นตุ่น ให้เป็นอีหยังสินี่ เบิ่งดีๆ ครับพี่น้อง เออ ขุดมาตั้งเมื่อยเลยพี่น้อง มาพ้อจั่งซี้ก็ดีใจเด้ แต่ว่าเบิ่งคักๆ ก็เป็นโตอีหยังซั่นเด้ โตอีหยังไงพี่น้อง เอ้ย เสียมก็บ่มีพี่น้อง มีแต่บักจก เอาแต่บักจกมา เอาไม้แง่เอา อู้ พี่น้อง เพิ่นเป็นโพรงเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง เบิ่งกัน เอ๊ะ พี่น้อง หนามกากซากเลยพี่น้อง โอ้ ว่ามันเหม็นแล้วพี่น้อง นี่เป็นหนามจังซี่พี่น้อง เห็นไหม ป๊าด เบิ่ง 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 นี่ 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 ดังควักเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ หนามกากซากเลยพี่น้อง อู้ เบิ่ง เบิ่ง มันพองออก มันพองออกพี่น้อง เบิ่งมันพองออก อู้ เบิ่ง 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 เบิ่งมันพองพี่น้อง เบิ่งมันพอง อู้ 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 สิออกได้บ่น้อพี่น้องเนี่ย เสียมก็บ่มีแหมพี่น้อง เออ อู้ เป็นโพรงใหญ่เลยพี่น้อง ว้า อยู่โตบ่นี่พี่น้อง แม่นอยู่เป็นควานบ่ อู้ โอ้ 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 สิออกได้บ่ โอ้ ย่านก็ย่านได้เดี๋ยวนี้ เบิ่งหนามมันพี่น้อง เบิ่งหนามมัน อู้ สักลากเลยพี่น้อง พุ้นล่ะ อู้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมันดิ้น เบิ่งมันดิ้นพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ตัวเหม็นนี่พี่น้อง เบิ่งหนาม เบิ่งหนาม สักลากเลยพี่น้อง อู้ มันบ่แม่นตุ่นนี่พี่น้อง เหม็นคักเนาะ นี่ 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหัวมันพี่น้อง เบิ่งหัวมัน อู้ ดังพวะเลยวะ อู้ อู้ เบิ่งตัวมันพี่น้อง ออกยากแท้นี่ฮะ อู้ อ๋อ ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว ออกแล้วพี่น้อง อู้ อู้ เนี่ยพี่น้อง อู้ อู้ เนี่ยพี่น้อง นี่ครับ ดังควักควักควักเลยพี่น้อง โอ้ มันบ่เห็นหัวมันเลยพี่น้อง มันม้วนอุดหลุดเลยไหม อู้ อู้ ปาดพี่น้อง ออกแล้วพี่น้อง ออกมาแล้ว นี่ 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 นี่ครับ อู้ ม้วนอุดหลุดเลยพี่น้อง อู้ โตอีหยังเอ่ยพี่น้อง เหม็นดีพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เหม็นนะพี่น้อง แต่มันโตบ่ใหญ่พี่น้อง ลูกมันนี่แหม นี่ไหมพี่น้อง เบิ่ง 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 พองขน อู้ อย่ามันปากเด้อ ดิปากอย่าเว้าบาปพี่น้อง เห็นไหม บ่ให้เห็นหัวเลยพี่น้องนี่ อันนี้ท้องมันนี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ ท้องกับหัวมัน เห็นบ่ มันไม้ออกพี่น้อง ไม้ออกแล้ว เห็นบ่ เห็นหัวมันบ่พี่น้อง เห็นไหม สุดยอดอีหลีปะพี่น้อง อู้ นี่ครับ กำลังเคยเห็นไหมครับ ตัวแบบนี้ ป๊าด อยู่ในฮูกันพี่น้อง ว่าเป็นขวยตุ่นพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ ขวยมันพี่น้อง โอ้ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ โอกาสหน้าว่ากันใหม่พี่น้อง ขอบคุณครับ